สวัสดีครับนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำอาชีพ ขายของนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกก็ต้องไปสร้างบ้านก่อนนะครับ ต้องไปสร้างบ้านก่อน ไม่ใช่ดิผมจะทำ ผมมาสร้างบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เลือกบ้านนะครับว่าจะเป็นอันไหน ผมจะเลือก หาก่อน อันนี้แล้วกันครับ ดูนะครับว่าจะมี อันนี้ไหม แล้วก็อย่างแรกก็ต้องวาง prop ใช่ดิ อย่างแรกผมต้องแต่งตัวก่อนนะครับ ให้ดูเหมือนพ่อค้า หมวกเซฟครับ นี่นะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องไป หา prop มาวางนะครับ หาก่อน หา prop มาวาง โอเป็น หา นี่นะครับ ครัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดป้ายครับว่า restaurant แล้วก็ ติดป้าย restaurant โอเคครับ แล้วก็ต้องเขียน เมนูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็รอลูกค้าครับ จะมีลูกค้าให้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะ ต้องเขียนด้วยว่า restaurant house 19 Restaurant House 19ก็กลับไปบ้านนะครับ แล้วก็รอลูกค้ามานะครับ รอลูกค้ามา รออยู่ด้วยครับ จะมีลูกค้ามาหรือเปล่า ลูกค้าไม่มีเลย เซิร์ฟ อ๋อ มันเซิร์ฟคนอินโด จะมีลูกค้าให้ไหมเนี่ยโอ้ เซิร์ฟคนอินโด ปีนหลังคามาดูว่าจะมีลูกค้ามาอ่านป้ายเราหรือเปล่า ไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาเลยครับ รอไปยาวๆครับ หาลูกค้าไม่มีเลย ลูกค้าไม่มีเลย ลูกค้า โอ้โห หายหมดเลยครับทุกคน มันบ่มีอีหยังมาพังทลายความหักของสองเขาได้เลย เฮ้ย ไม่มีลูกค้าเลยทุกคน ทุกคน มันไม่มีลูกค้าเลย งั้นงานนี้ คงต้องแคนเซิลแล้วครับ งั้น goodbye see you again tomorrow นะครับ